สวัสดีครับ เกษตรกรทุกท่านที่รักในการปลูกพืชปลูกผัก วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวช่วยที่เปลี่ยนจากดินแข็งให้กลายเป็นดินฟู จากต้นโทรมๆให้กลายเป็นต้นที่เขียวสดใส แข็งแรง ต้านโรคได้ด้วยตัวเอง ตัวช่วยที่ว่านี้นะครับ คือผงดำเทพสถิต ซึ่งผงดำเทพสถิตที่ว่านี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพออกแบบมาเพื่อปรับปรุงดิน และบำรุงต้นพืชตั้งแต่รากยันยอด มันทำงานอย่างไรรู้ไหมครับ ผมพูดง่ายๆเลยก็คือ มันช่วยปรับโครงสร้างดิน ทำให้ดินร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดี เปิดทางให้รากพืชเดินได้ลึก ซึมซับอาหารได้อย่างเต็มที่ แล้วไม่ใช่แค่ดินที่ดีนะครับ แต่ผงดำเทพสถิตยังช่วยให้พืชเร่งราก เร่งยอด ใบเขียวเร็ว ออกผลไว ผลผลิตก็ยังแน่นด้วย ต้านโรค ต้านเชื้อราได้แบบธรรมชาติ พูดง่ายๆเลยก็คือเป็นหมอประจำสวนเลยครับผม ตามที่เห็นเลยนะครับ ใช้เพียงแค่ 1 ช้อนเล็ก ผสมกับน้ำ 20 ลิตร แล้วเขย่ามาพ่นทุกอาทิตย์นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆเกษตรกรที่เคยลองใช้ไปแล้ว บอกตรงกันเลยว่าแค่ใช้รอบเดียวเห็นผลได้ทันทีเลยครับ จากที่เคยหวังแค่รอด กลายเป็นเก็บขายได้จริง ลดต้นทุน ลดสารเคมี แถมดินก็ดีขึ้นในระยะยาวอีกด้วย ตอนนี้นะครับ ใครสนใจอยากลองใช้ ผมบอกเลยว่าจังหวะดีสุดๆ เพราะผงดำเทพสถิตขนาด 2 กรัม จากปกติซองละ 199 บาท ตอนนี้มีราคาพิเศษนะครับ ลองกดดูได้เลย อยากให้เกษตรกรทุกคนได้ลองจริงๆครับ ผมใช้เองเห็นผลกับตาถึงเลยกล้าบอกต่อ ใครอยากปลูกพืชได้ไว งามไว แบบปลอดภัยแนะนำเลยครับ ของดีไม่ต้องพูดเยอะ